อาร์ต เราจะให้โอกาสเราอีกครั้งได้ไหมอะ ตอนเนี้ย เราเข้าใจแล้ว ว่าความรักจริงๆมันควรจะเป็นยังไง
คงไม่ได้หรอกนาว เราคบกับผู้แล้ว
เหรอ ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ก็อย่างที่เราเคยบอกแหละ ความสัมพันธ์มันเป็นเรื่องของคนสองคน ไม่จำเป็นต้องแสดงความเป็นเจ้าของ แค่รักกันก็พอแล้ว
อืม แสดงว่าที่ผ่านมาเราคงต้องการมากไปใช่ปะ
ไม่มากไปหรอกนาว เราแค่ไม่พอดีกัน โชคดีที่ปัญหาเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับเรากับผู้ เธออย่าเพิ่งหมดหวังนะนาว ความรักที่ดีมีอยู่เสมอ เราแค่ต้องตามหาคนที่ใช่ให้เจอ แล้วก็อย่าพยายามกับคนที่ไม่ใช่
อืม อาร์ตไปหาพู่กันเถอะ ไม่ต้องมาเสียเวลากับเราแล้ว จริงๆ
ถ้านาวมีเรื่องอะไร ติดต่อเราได้เสมอ จำไว้ เราเป็นห่วงนาวเสมอ ในฐานะคนเคยรักกัน
ขอบคุณนะ